ยูทูบให้เปิดไฟให้บ่ เปิดไฟให้บ่
บ่บ่บ่อย่าสิเว้าเสียงดังหลายกันเฮ็ดคลิปอยู่
โอ้โอเคโอเค
โอ้ยกล้องข่อยสิเห็นบ่น้อ นี่ข่อยสิมาอั่น ขัวไก่เด้อ โอ้หมู่ข่อยกับพี่บ้า โอ้ย นี่เอานี่ไปใส่น้ำมานี่นี่เอานี่น้ำเอาน้ำมาใส่ โอ้ย
เนี่ยขอเองขอเองมันต้องใช้ กับความซื้อด้วยเท่าไหร่ค่ะพี่
เฮ็ดไปนำก็ถือกล้องไปนำหมู่ก็อาศัยบ่ได้โอ้ยจะมัน
หกสิบห้าเนาะ อุ้ยถึงมันแซ่บ ลงหมดบ่ เอาเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเอาพี่ดิไก่โตบักแกงนี่
เห็นบ่สิเห็นบ่
เห็นบ่พี่ติ่ง บ่ได้ใส่หัวละผ้าบ่
บ่ได้ใส่ตอนนี้ใส่ตอนแล้ว
หัวผ้า
อ๋อใส่อยู่
เลือก
ใส่ผักอีตูดีผักอีตูดี
เดี๋ยวไปตู้ในสวนไปถ่ายไปเอาไป
อ่า
ตู้ในสวนน่ะ
แค่นี้ใส่
เอาว่าไปตู้เก็บ
อย่าฟ้าวมันบ่ทันได้แล้วใส่ใส่ใส่ตอนสุดท้าย มีฝาปิดบ่ล่ะ
บ่ บ่เพียไปเก็บตอนนี้นะเจ้าของก็ไปถ่ายมันตู้หมด
เอาก็ไปเก็บเอา
เอาไปถ่ายแล้วเหรอเอาไปเก็บเอาน่ะไป
ก็รู้อยู่ อย่าเว้าหลายกันเฮ็ดคลิปอยู่ เอาเอาสิไป เดี๋ยวข่อยสิไปเก็บอัน
ผักอีตู
ผักอีตูมาใส่เด้อจ้ะเด้อ
พี่ติ้งพี่ติ้งเอาผักอีตูเมื่อบานเลือดต้องอันนี้กะเพรา
เก็บผักอันอีตูไปใส่อันแกงอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะฟ้าวอันเก็บเดี๋ยวอัน มันหนาวมานี่ก็สิใบมันก็หล่นหมดบ่ได้กินเด้
ไม่ได้กินแล้วรูดเอาเลยเนี่ย
เออมื้อนี้ก็
อันนี้ได้บนหัวละผ้านี่
บ่ไผ
ในเอียงเนี่ยผักผักเอียง
ผัก ผักกะเพราใบกะเพราเอาไว้ผัดกะเพราตัวเนาะ
นี่
บ่ต้อง
เก็บเมื่อรถนะไม่ได้เอาไว้กิน
บ่ต้องเก็บ อืม
เนี่ยกะเพรากับอันผุ่นอยู่ข้างหลัง หมักพริกบ้างเนาะพริกลูกเกดเก็บไปแล้ว เม็ดแดง
โอ้ยเก็บก็ลืมเบิ่งกล้องเก็บเอาเบิ่งเอาแต่มือเจ้าของ เอฟ ซี แล้วบ่เห็นว่าผักอีตุ่นต้นอีตูอันนี้อันผักอีตูเพิ่นปลูกในอันกระถางเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนี่ล่ะ อยู่ต่างประเทศเนาะก็จังซี่ล่ะ ไปปลูกอีอิหยังบ่ได้ดอกมัน
โอ้ยมันแพงมันแพงมันแพงต้องการนี่กินน่ะเด็ดกินน่ะ
อืม อืม อันนี้ก็สิสุดท้ายแล้ว นี่หนาวมาแล้วก็บ่ได้กินดอกหล่นหมดละเก็บไป
เอาดอกมันบ่
เอาบ่โลดให้มันหอมๆอืม
เออเอาดอกมันใส่น้ำเนอะ
อืมรูดใส่เอา
อ่ะสัน
ดีบ่เอากรรไกรมาตัดต้นมันใส่โลด
เฮียปานนั้นโธ่
เฮ็ด เฮ็ด เสียดายเว้ย เบิ่งอุ้ยรูดใส่รูดใส่ตรงนี้
เอา
มีกรรไกรมาตัดใส่น่ะตัดใส่ทั้งต้นมันสิ หอมอืม
no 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 พี่ติ่งว่ามันล่ออ่อนไฟตู้ไว้แล้วเอาหัวละผ้าไว้ให้ไหม
อืม นั่นแหละเออรูดเอารูดเอานี่นี่ก็ลายอยู่นี่นี่รูด
อ๋อ
อืม
ดอกมันก็กินได้บัดติ
ได้ได้เบิดละ
อ๋อเนาะ
อืม
เอาบัดนั้นเอาล่อล่อเบิดละบัดนี้
โอ้ห่าวเอาห่าวเอานี่
เอาเอาเบิดละเอาไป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 ใส่หม้อบัดนี้
บ่ทันได้ใส่เด้อใส่สุดท้ายอันนี้น่ะ
เอาติ
อืม
เอาล้างก่อนซั่น
อันนี้ก็ต้นบักพริกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่บักพริกเพิ่นกัน นี่ บักบักพริกมันก็อันแก่นำบ่ทันดอกเบิ่งแหน่มันมันหนาวแล้วแหมบักพริกอยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งไอ้มันแก่นำบ่ทันมันเผ็ดนำบ่ทันดอกมันหนาวก่อนพริกอันเนาะเอามามาสิคั่วอันนี้ก็ไก่เฮาเนาะเฮาออกมาเฮ็ดอยู่ในสวนนะพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน
สวนจังไหนเพราะมันสวนไม่ครัวข้างนอกค่ะ
เออครัวข้างนอกครัวในสวนสวนครัวอ่า
อ่าสวนครัวค่ะ
สวนอ่าสวนครัว
อ่าสวนครัวค่ะ
สวน มีทุกอย่างเนาะเฮ็ดกับข้าวอันอีสานอีสานบ้านเฮามันเฮ็ดอยู่ใน
เอาปลาร้าบ่พี่
เอาเอาเอามา
เอาปลาร้าบ่เดี๋ยวสิไปเอาปลาร้า
เอา เออเอามามา
เอาใส่แต่ปลาร้าอย่างเดียว
อย่ากัน
เอาไปแดก
กับข้าวจั่งซี้คันเฮ็ดคันเฮ็ดอยู่ข้างในเรือนน่ะมันเหม็นนะจ๊ะพี่น้องมันเหม็นเนาะเราต้องอั่นเราต้องเอาออกมาเฮ็ดข้างนอกจั่งซี้ล่ะใส่น้ำลงไปจักหน่อยอืมอืม
อ๋ออันนี้แหละแซ่บแซ่บปลาแดกได้ครบแล้วค่ะ ไอ้กระทายมืดๆเนาะหากินหัวมันเลย
บ่กล้องเขามีอัน
ปะ
ป้าดเบิ่งแหน่เพิ่นแกงเพิ่นซ้ำว่างานวัดอรรถพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแกงเพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้นี่พี่น้องมาเบิ่ง ปานปานว่างานวัดเบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดป้าดพี่โตเพิ่นใจใหญ่เพิ่นใจกว้างแล้วเพิ่นยามเพิ่นนิมนต์พระมาเฮ็ดบุญเนาะ
โอ้
เออเพิ่นอธิษฐานเอาสาธุขอให้ได้ อัน
ได้อีหลีค่ะ
สองหมื่นเพิ่นได้อีหลี
ได้อีหลี
ปรารถนาหยังก็ได้สมปรารถนาเบิ่งในขนาดเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ผู้เดียวเจ้าเจ้าก็เบิ่ง
แต่แต่ปรารถนาผัวได้บ่ได้นะคะ
<laughs> ว่าคนมีบุญปรารถนาผัวบ่ได้ดอก
บ่ได้ค่ะเฮ็ดแต่งานค่ะ
อืม อืม คันปรารถนาผัวมันบ่ได้ดอกเพราะว่าคนบุญหลาย บ่คนก่อนคกเล็กคกเล็กกัน
เออ ทางนั้นก็ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันขัวไก่
เออมันก็มันก็พอดีเลยเดี๋ยวก็เอานี่ลงไปนะ
แกง แกงออมไก่เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยจะแม่นเป็นตาแซ่บคักโอ้ยกระทะบักใหญ่หนึ่ง
ออมตินี่เขาเอิ้นอ้อมออมบ่ค่ะ
อ่าเออได้ยังคั่นน่ะ อืม เศร้าใส่
เอ้าแค่นี้ พอบ่
อืม มันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ล่ะเนาะ กระถางเดียวนึง
ทิ้งเราไป กระถางหนึ่งใส่เบิดเลย
อือฮึ
ปิดไฟบ่ ปิดไปไก่มันสุกไป
อืมปิดโลด
อืมเป็นแต่แซ่บแต่ว่า
นี่ล่ะโอ้ยแกงแกงอ่อมบ้านเฮาแกงแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
แกงแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาแกงสิ อืม
หม้อนี่ก็พอมั้งเนี่ย
อืม
ฮะหม้อเนี่ยใส่ได้อยู่
บ่พอดอกมันล้นมันสิอันนี้จั่งใด
บ่ล้นบ่ล้นบ่ล้นแน่นอนบ่ล้นเอาเบิ่ง
แกงไก่ในต่างแดนก็จบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนจ้า